สวัสดีครับผมริวมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่เมืองโบราณสมุทรปราการ และส่วนตรงนี้คือท้องพระโรงกรุงธนบุรีครับ โดยผมจะพาพวกท่านเข้าไปดูจิตรกรรมฝาผนัง ที่แสดงถึงการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองครับ โดยมูลเหตุของสงครามนี้เกิดจากที่พม่าต้องการจะยึดกรุงศรีอยุธยา <coughs> แต่ในขณะนั้นประเทศไทยเรามีพละกำลังไพร่พลเหนือกว่าพม่าครับทำให้กษัตริย์พม่า ต้องคิดกลวิธี ตีขนาบเหนือใต้แบบทีม โดยมีทัพหนึ่งโจมตีจากเหนือ และอีกทัพหนึ่งโจมตีจากใต้ครับ ซึ่งทัพสองทัพนี้ได้เจอกันตรงกลางที่เมืองอยุธยา แล้วก็ได้ล้อมนาน 1 ปี 4 เดือน จนกว่าจะสามารถตีกรุงศรีอยุธยาแตกได้ครับ ในวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 ครับ งั้นเดี๋ยวพวกเราจะไปดูจิตรกรรมกันนะครับ ครับ แล้วพอพม่าบุกเข้ามาเมืองอยุธยาได้แล้ว พม่าก็จุดไฟเผาสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น พระที่นั่งวิหารสมเด็จ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาท พระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ และที่สำคัญก็คือ พระพุทธศรีสรรเพชรดายาน ซึ่งเป็นส่วนรวมของประชาชนเลยครับ โดยข้างบนตรงนี้ครับพญาตากได้เห็นว่าอยุธยานั้นตีแตกแน่เลยครับ จึงรวบรวมพละกำลังประมาณ 500 คน หนีออกทิศตะวันออก เพื่อที่จะกลับมากอบกู้เอกราช ซึ่งทำสำเร็จได้ภายใน 7 เดือนครับ ส่วนประวัติศาสตร์ช่วงนี้ก็เสร็จสิ้นลงครับ ขอบคุณครับ